อ่าสวัสดีค่ะสวัสดี
อ่าสวัสดีครับอ่า
ครับ
พ่อไสว
สวัสดีครับผม
ผม
อุดร
อ่าครับผม
อืม
อ้าวมื้อนี้เนาะครับเนาะก็สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องมหาเฮง
อืม
แล้วก็ เจี๊ยบ
น้องใจแฟนเพจ
น้องใจแล้วก็โอ้ยหลายโพดไล่บ่ถือครับนั่งอยู่นำกันในแท้ก็ยัง
อืม
อืมสมัยพารวย
ไล่บ่ถือ เออครับผม
อืม
ก็แห่งว่าสิมาแบ่งปันความฝันให้ฟังให้เว้าให้ฟังนะครับเนาะเพราะว่าอ่าฝันสองเทื่อเด้อครับเด้อ
อา
ฝันพ่อไสวอุดรฝันบ่
อืม เออฝันฝันสองมื้ออืมฝันสองมื้อมันนอนหลายหลายมื้อเลยฝัน
อืม
เอาที่จำได้ นะครับเนาะ คำฝันหันคือ ไปอยู่ทั้งผู้
อา
ผู้นั่นกะมิตรปลาแต่ยังหนครับ แห่งว่าจักพากันไปอีหยังไปอยู่ทั้งผู้นะ
อืม อืม
จักไปเฮ็ดอีหยังอยู่หัน ก็เลย ว่าสิพากันกลับบ้านว่าซั่น
อืม
ส่งสิค่ำและล่ะ
ไปกับไผเลยนี่
อันไปไปพ่อเขาเจ้าอยู่หันคือแม่กับลูก
อืม
แม่กับลูกหันจะเป็นผู้ใดบ่ฮู้จักกัน เพราะ เลยพากันย่างกลับบ้านว่าซั่นว่าแต่ว่ามีเด็กน้อยแล่นออกหน้าผู้หนึ่ง
อา โอ้
เด็กน้อยหัวจุกเด้
ติ
อืม บ่บ่แม่นนั่นเด็กน้อยธรรมดาเฮาเป็นหัวจุก
อืม
มัดบ่เป็นหัวจุกมัดผมจุกอะนะอ่ามัดผมจุกแล่นออกข้างหน้า
อา ๆๆ
บัดนี้แล่นไปฮอดอันมองเขาเจ้าเอากองไม้เอาไม้กองกองไว้หั่น
ครับผม
บักน้อยเห็นบ่เห็นบัดนี้
อืม หาย
เออหาย
เด็กน้อยหัวจุกบ่เห็น
เออเห็นหัวจุกบ่เห็นแม่มันย่างนำก้นหอบนี่ยังบุหอบอิ่มเรื่องตึงนางมาคล้ายๆว่าบักเล็กน้อยคือคล้ายๆว่าเป็นลูกของพ่อไว้นี่แหละ
อืม
อืม เป็นลูกว่าท่านว่า
ในความฝันนี่คือว่าสิเป็นลูกแล้วติ
ในความฝันเด้อครับเด้อ อ่าว่าเออเป็นว่าเป็นลูกแต่ว่ามันจักลูกผู้ใดแต่ว่าคล้ายๆว่าเป็นลูกเจ้าของ
อืม อืม
ไปฮอดหันบ่เห็นก็เล่น ย่างกายไปก็เลยถามเอ้า ลูกไปไสล่ะว่าท่านว่า
อา
ลูกไปไสว่าท่านลูกเจ้าไปไสว่าท่านทั้งผู้นั้นว่าอยู่นี่ล่ะเอิ้นเอิ้นเอาแนวกลาบกลามาแม่เมื่อบ้านเฮาว่าท่านแม่มันเอิ้นเอา
อืม
ไปเห็นมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ว่าคนละคันของพ่อไหวคันหนึ่งของแม่กับลูกหันคันหนึ่ง
ครับผม
แม่กับลูกหันเอากล้องเอาหยังมามัดใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์ ก็เลยว่าเอาลูกเจ้าสิไปจังไดว่าท่าน
อืม
เอาก็ให้ขี่นำพ่อในเมื่อว่าท่านว่า
อา
ให้ขี่รถนำพ่อเมื่อ แม่มันกำลังฆ่าแตงของอยู่ เด็กน้อยหั่นมันก็เลยแล่นลงไปเล่นมันมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ในป่า
อืม
บอกง่ายๆว่ามันอยู่ในป่ามันก็บ้านผีแหละเนาะ
ครับ
มันบ้านบ้านคนหรอก
อื ม
อ่าเพราะว่าเพิ่งพูดนั่นว่าทำไม
อืม
เขาเจ้าผูกหมาไว้ใต้ตารางบ้าน
โอ
หมาสองสามตัวผูกไว้ตารางบ้าน
้
บักหัวจุกน้อยๆมันได้แล่นไปหา แล่นไปที่เขาไปในตารางบ้านเขาเจ้าหันนะ หมาตัวนั้นละคาบ
อา
คาบลึดเลยทั้งตัวเลยไหม
ปาโธ่
เออลึดเลยก็เลยว่าอ๋อท่านว่าหมากัดเด็กน้อยท่านว่า
อา
ก็เลยแล่นไปที่ไปที่ไปไล่หมาแต่ว่าหมามันลึดเด็กน้อยแล้ว
โอ้กลืน
คาบลึดเลยทีเดียวเลย
กลืนเลย
กลืนเลย
ลงอยู่ในท้องหมาพุ่นบัดนี้
ในท้องหมาก็เลยไปเครียดให้แม่เจ้าของบ้านว่าเจ้าเป็นหยังคือบ่ติดป้ายไว้ว่าหมาเจ้าดุ
โอ้ย อืม อ่า
เออเจ้าเป็นหยังคือบ่ติดป้ายไว้เจ้าผิดเต็มๆได้นี่ว่าท่านว่า
จะจะสิบ่แจ้งเตือนก่อนติ
เออเจ้าบ่แจ้งเตือนก่อนบ่มีป้ายไว้ท่านว่า ก็เลย
อืม
บอกว่าข่อยสิเอาเรื่องเจ้าว่าท่านว่า
อืม
ลูกข่อยตายทั้งคนว่าท่านว่า
โอ้
อืม เราก็ยืนเซยอยู่คือบ่เดือดร้อนนี่อย่างนั้นยายนั่นก็ได้ยืนเซยอยู่
อืม
บัดนี้ อันมีผู้หนึงว่าโทษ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 แจ้งตำรวจว่าท่านว่า
อ่า
เอ้า โทรแจ้งตำรวจในทั่วที่ขึ้นมามันถีนั่นก่อนเขามาเว้ากันก่อนบอกว่าโทรแจ้งตำรวจว่า
อ่า
โทรไปตัวไหนว่าท่านว่าหนึ่งเก้าหนึ่งว่าท่าน
โอ้
เออ
สายด่วนสายตรง
เออสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งว่าท่านว่า
อืม
ข้าเจ้าเอาโทรศัพท์อันโทษไหมอันโทษห่างๆเก่าๆไหม
อ่า อ่า
กดปุ่มหั่นน่ะ
ครับ
แต่ว่าพอพอไหวบ่เป็นคนโทรมีคนหนึ่งเป็นผู้โทร
อ่า
กดปุ่มหั่นล่ะโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งว่าท่าน
อื
แต่ว่าพอไหวนี่ค่าตาไห้
ม
ติดตัวเล็กน้อย
โอ้อยู่ในท้องหมาพุ่นติ
เออ เอออยู่ในท้องหมาพุ่นน่ะ
อืม
ตำรวจก็มา แต่แห่งบ่ได้คุยกันกับตำรวจในความฝันนั่น
ครับผม
แห่งว่าจักเป็นที่หยังวุ่นวายกันนี่ล่ะที่เอาเรื่องเขาเขาว่าสิเอาหลายมาในเรื่องเขาสิเอาล้านหนึ่งว่าท่าน
อืม ป้าโท
ล้านหนึ่งมันก็ถือว่าหน่อยชีวิตคนเจ้าที่มาตีเอาแค่ล้านหนึ่งนี่บ่ได้เด้อันนี้ข่อยเห็นใจเจ้าว่าท่านว่าบอกกับเขานะ
เออ ค่าน้ำนมติ
เออขาแจ็คมันขาอีหยัง
อ้าว <laughs> ลูกเนาะ
<laughs> แห่ง เออแห่งว่าสิเอาล้านหนึ่งเลยว่าเถอะอืม
เออ <laughs> อืม
ก็เลย บัดนี้ เออ
หูเมียซ้ำ
บัดนี้จักไปไสบัดนี้
หูเมียซ้ำบ่หรือว่าจั่งใด
อืมบ่ทันนี่หูเมือ
แต่
บ่ทันหูเมืออืมคุยกันแล้วเรียบร้อยจักไปไส ไปเห็น หลวงพ่อองค์หนึ่ง เพิ่นนั่งอยู่คือที่แม่นเว้าเรื่องนี้ล่ะก็เลยเลยไปหาหลวงพ่อข้างไหนบุนี่
โอ้ต่อเนื่องเลยตอนนี้
เออต่อเนื่องได้
อืม
ไปเห็นหลวงพ่อองค์หนึ่งนั่งอยู่เพิ่นละเว้าจักเพิ่นเทศอีหยังเทศนาอีหยัง
อ่า
ในในเอ่อในความฝันในความเฮาฟังอะนะกับเพิ่นเทศนาล่ะเว้าไปมา
อืม
บัดนี้ปู่องค์หนึ่งจักย่างมาไสอีกบัดนี้
อ่า
ย่างมาไต่ขอนกลับไปกลับมาอยู่เอ้าปู่ผู้นี้คือมาไต่ขอน
อืม
ปูไต้ขวัญ
เออปู่ไต่ขอนใหม่
อืม
ข่อยบ่มีเงินว่าซั่นว่าเออข่อยบ่มีเงินว่าซั่นว่าข่อยก็เลยได้ใช้อันผ้าจีวรขาดๆคือสิเป็น
อืม อืม
ผีพระนะ
โอ
อัน้ผู้เว้าว่าข่อยใช้ใช้จีวรขาดๆอันเสื้อข่อยขาดสบงอิหยังขาดขาดๆว่าซั่นว่า
อ่า อืม
มานั่งปั๊บลงทั้งหน้า เอ้ามาคือหลวงตามหาบัวแท้ว่าซั่นว่า
โอ
เออ้ โอ้หลวงตามหาบัวตัวนี้มันปู่ปู่ว่าซั่นว่าเอิ้นปู่ผู้นี้
อืม
อันนี้หลวงตามหาบัวได้นี่ปู่ว่าซั่นว่า
อืม
เพิ่นก็บ่ปากเพิ่นก็คุยกันอยู่
อืม
เพิ่นก็คุยกันอยู่ทั้งสองเพิ่นสององค์หั่นล่ะเพิ่นคุยกันอยู่
ครับผม
แต่ว่าบอกเพิ่นว่าเป็นหลวงตามหาบัว
อืม
แต่ว่าฝันเห็นพระนี่เพิ่นว่า ในความฝันเนาะครับในความฝันเนาะ
อ่า
ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะบ่เคยฝันเห็นหลวงตามหาบัวเคยเห็นหลวงตาฝันเห็นเพิ่นแต่เด้
โอ้บ่เคยเห็นฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยติ
เออแล้วก็บ่คิดซ้ำอืมบ่คิดซ้ำ
เนาะ
ก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็มานั่งทวนความฝันเจ้าของอยู่
มันเพิ่นสิให้โชคบ่ฮะ
จังว่า ฝันอันว่าหมาแม่กับลูกหันมาที่แรกเนาะ
อืม
แม่กับลูกลูกแล่นออกหน้าแม่หัน
อืม
ลูกแล่นออกหน้าแม่หันที่แรกก็ว่าเอ๊ะคือมันสิเป็นหนึ่งสี่ว่าซั่น
อา
เพราะว่า
เด็กน้อยก็หนึ่งเนาะ
เออเด็กน้อยกับหนึ่งแม่กับผู้หญิงกับสี่เด้แต่ว่าเพิ่นอุ้มอุ้มกล่องมากล่องกับสี่เหลี่ยมนั่นล่ะกล่องสี่เหลี่ยมนะมาฮอดหันสิพากันขึ้นรถมอไซค์กลับบ้านแม่มันข้ามัดของอยู่เลยบ่ได้ขึ้นเลยย่างเห็นบ้านหลังนึงก็เลยพากันไปบ้านหลังนึง
อืม อืม เออ
เด็กน้อยแล่นไปก่อนก็เลยแล่นนำไปเด็กน้อยไป
อืม
ไปหมากินบักหน่อยแม่
<chuckles> หมากินตายซ้ำ
เออ
เด็ก
มันสวบกึบบ่เด้
โอ้
สวบกึบก็กึบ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 ลึกกึบโดดแม่
โอ้
ป๊าดก็เลยเครียดหลายนะก็เลยสิเอาเงินล้านของพระเจ้าว่าซั่นว่าลูกข่อยว่าซั่นว่า
อืม โอ้
แต่บัดมีคนนึงบอกว่าโทรไปหาตำรวจ
อา
หนึ่งเก้าหนึ่งเด้อว่าซั่น
โอ้ บ่แม่นตัวนี้บ่น้อพี่น้องเอ้ย
จังว่า
เด็กน้อยก็หนึ่งอยู่แล้วล่ะ
เออตัวไอ้ขันมากก็เว้าไปเว้ามาจังไดค่อยเห็นพระสององค์บุนี่ไปไปจังไดค่อยไปเห็นพระสององค์
โอ
ก็ต่อเนื่องกั้นไปเรื่อยนะ
อืม
ต่อเนื่องกันไปเรื่อยเห็นพระสององค์ปัดเห็นเป็นหลวงตามหาบัวแต่ว่าผู้นั่งข้างๆกับบ่ฮู้จักเพิ่นอีก
อืม
จักเป็นเพิ่นพระมาไสก็สิแม่นเพิ่นเสียชีวิตไปทั้งสององค์นั่นล่ะว่าไง
เนาะ
เออเพราะว่าหลวงตาเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
อืม
อันนี้เฮาฝันฮอดถึงเพิ่นเด้อครับเด้อก็บ่เป็นหยังดอกกับความฝันของเฮาเนาะครับเนาะ
อืม ครับผม
ก็มีสิทธิ์ฝันไปได้แต่ความชัดเจนคือเพิ่นบอกให้โทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งหั่นล่ะ
อา คันสิเป็นตัวเลขตัวเบอร์นี่ติเนาะเป็นแนวทางฝากต้อนนี่แม่นบ่
คันที่เป็นตัวเลขตัวเบอร์ เออ เออกับหนึ่งสี่เพราะว่าเห็นเด็กน้อยแล่นออกหน้า
อืม
แล่นออกหน้าแล่นออกหน้าไม่ยิ่งแม่กับลูกนะ
อืม
เด็กน้อยแล่นออกหน้าเพิ่นอืม
อืม
อืมกะที่ความฝันกะที่เป็นจังซี่กะเฮฟซี่กะตีเอาเนาะครับเนาะอืมปฏิว่าโอ้ยงวดบางหันพ่อไว้ฝันบ่แม่นบางงวดบางหันกับฝันกะเว้าอยู่เด้อครับเด้อเอาเพิ่นคอมเมนต์มาตัวเพิ่นว่าเพิ่นได้นำ
อืม ติ
เออเพิ่นได้ยินว่ามึงอายุหกสิบสองปีมึงอยู่ข้างล่างแล้วว่าซั่น
โอ้
เขาเจ้าเลยได้นำ
อืม
เฮาก็บ่ได้ลงเนาะอันนั้นว่าฝันไปตั้งแต่ปีกายนี่
อืม
<laughs> ก็เจ้ามักเขาเจ้าเลยมาซื้อ
อืม ครับผม
อืมแต่ว่าเพิ่นว่าบักแตงโมกับอันอิหยังล่ะจำบ่ได้อันบักแตงโมกับอันขันห้าขันแปดขันสามอ่ะนะ
อืม
มันบ่ถือจักตัว <laughs> มันไปถือเก้าหกเก้าเออหกสองสองหก
เอา ครับผม
เพิ่นไปได้ตัวนั้นเพิ่นว่าฟังความฝันเอาว่าซั่นว่าเพราะว่าพ่อไหวบ่ได้แก้ความฝันอยู่หม่องเก่าว่าซั่นพ่อไหวย้ายพวกย้ายมาแก้ความฝันอยู่หม่องใหม่เลขที่มาย้ายอยู่หม่องใหม่มันที่ว่าเขาคงสิเป็นตัวเก่าหั่นล่ะว่าซั่นว่า
อืม อืม โอ
นะเพิ่นก็เลย้ได้นำเนาะเพิ่นคอมเมนต์มาบอกอยู่ได้อยู่ว่าซั่นว่า
อืม
เอาความฝันเก่าๆบ่ไหวหั่นล่ะว่าซั่นว่าฝันตะกอนนี่ก็เล่าให้เพิ่นฟังเนาะครับเนาะบาดนี้ก็คือบาดนี้ฝันใหม่เด้อครับเด้อแต่ว่าขึ้นอยู่สูงคืออยู่เทิงภู
อา ครับผม
อืม แม่กับลูกขันสิพากันลงผู้มา
อืม
อืมสิพากันลงผู้มาข้างล่างนะครับเนาะแต่ว่าบ่ทันได้ลง
อืม
บ่ทันได้ลงมากก็เลย
น่าจะอยู่บน
เออ
หมากินก่อน
หมากินก่อนแต่ว่าบ้านหันตกอยู่ข้างล่างเด้
เออ อ่า
หมากินอยู่ขี้ดินปุ่นนะ
โอ
หมากิน้เล็กน้อยอยู่ขี้ดิน
อาอาจมีบนมีล่างพี่น้อง
ครับผมอันนี้ก็บ่หูจักเนาะครับเนาะความฝันเท่ากับบ่ให้ฟังว่าเป็น
อ่า เก้าเก้านั่นมันไปยัง
ฮะ
อืมแล้วก็แล้วไง
เก้าเก้านะบ่
พระสองผู้เพิ่นนั่นน่ะไหมจะไหน
ขั้นพระสององค์นี่ผู้หนึ่งผู้หนึ่งอายุหน่อยผู้หนึ่งอายุหลายวานแปดเก้าเด้
เป็นจังได เจ้ แปดเก้าบ่อ๋อแปดเก้ากับแปดเก้าเนาะเพราะว่าเพิ่นมีสององค์สองอย่าง
เออ เออมันมีสององค์เพราะว่าผู้หนึ่งเป็นร่องอะนะ
ครับผม
ผู้หนึ่งเป็นผู้ใหญ่
อืมเราฝันเห็นเพิ่นถือว่าดี
เออ
ดีแล้วแหละพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นว่าขั้นฝันเห็นพระผู้ใหญ่นี่เพิ่นว่าสิมีโชคลาภว่าซั่น
โอ้
อันนี้ตัวนี้อันกันเอาไว้เด้อครับเด้อแต่บ่คิดบอกว่าสิเป็นแปดเก้าเก้าแปด
อืม
แต่ว่าคือสิเป็นตัวนี้เพราะว่าเพิ่นบอกเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม
อันหนึ่งสี่นี่คือเห็นเด็กน้อยแล่นออกหนาสิดอกกับแม่มันย่างลงไปก็ตีไปเอาซื่อล่ะแต่ตัวเว้าชัดเจนคือหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม ครับ ได้ยินเต็มๆเลย
ได้ยินเอาหนึ่งเก้าหนึ่งนี่มันเป็นได้เด้
อ่า
เจ็ดเก้าหนึ่งสิเป็นได้กัน
โอ้
พอมะ
ก็ไม่แน่นะ
เออแต่ว่าเอาเอาตัวนี้ละเอาตัวฟันนี่แหละครับพี่ครับอย่าไปตีเป็นหลายตีเป็นหลายเต็มหน้ากระดาษ
อ่า อืม เต็มหน้ากระดาษอะ
บัดออกมาออกแค่สองตัวเท่านั้นบ่ออกมาหลาย
เอาต้องเอาความเป็นจริงเนาะ
เออเขาต้องเอาความเป็นจริงเขา
ขั้นโทษเจ็ดเก้าหนึ่งนี่
โอ้ย
มันจะมีคนรับบ่ล่ะ
โอ้จังนั้นแล้ว
นั่นแหละ
ก็เลยเป็นโทษหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยเพิ่นออกมาจวดจ้าดเลยเด้
เออตำรวจกับขี่มอไซค์มาได้สองคนเนี่ย
นั่นแหละ
เออตำรวจขี่มอไซค์มาเด้อครับสองคนแต่ว่ามาสองเนาะครับเนาะคือเป็นมาสองหรอบ่
อืม <laughs>
เอออันเก้าแปดแปดเก้าก็คือพ่ออันพระผู้ใหญ่เพิ่นสององค์
อืม ครับ อืม
นะครับเนาะเอาเพิ่นตายสิบ่มีศูนย์บ่ปฏิว่าอีก
อืม
อ่าเอาแล้วแต่นะครับเด้อเอาศูนย์ใส่ไว้ศูนย์เก้าแปดศูนย์แปดเก้าก็ได้ครับพี่ครับ
อืม อืม
อืมขั้นขั้นว่าอังสันเนาะ
อืม
ให้ เอฟ ซี ตีเอาเพราะว่าพ่อไหวก็บอกให้ฟังว่าเจ้าของฝันแบบไหนอ่าเว้าไปตามความฝันของเจ้าของนะครับเนาะอืม
อ่า เอาแคปหน้าจอครับผมเนาะเป็นความฝันของพ่อไหวอุดร
ครับแคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับ ครับผม
นะพี่น้องเนาะฝันแม่นขนาดพี่น้อง
ครับ
แก้ความฝันให้แอดมินฟังสู้งวด
โอ้
อืม
อืม
พากันตีสู้งวด
แตกสามตัวก็
อืม
อ่าแตกสามตัว
มี หกหกศูนย์
คือทุกงวด
อ่า
สาม
แต่บ่ได้ลงคลิป
บ่บ่โลกคือมีแก้ความฝันสู่
บ่
เออ
กันฟังไปน้ำกัน
มีเวลาทำ
เออ
พี่น้อง
คลิปเลย
มันบ่มีเวลาครับผม
อ่า
ฝันนี่ถือทุกงวด
อืม
ครับ
ก็เลยว่างวดนี้เอามา
หาวันที่ไร
ว่าว่าบ่ได้ลงคลิปงวดที่แล้วได้ลงคลิปอยู่
ฝากตอน เอฟซีเด้อ
อืม
อ่า
อืมแต่ผัดไปแก้ความฝันอย่างอื่นมองฝันบ่ได้แก้
โอ
ปกติ้แล้วปูอยู่หันเพิ่นให้แก้อยู่หันฝันอยู่หัน
อืม
เมื่อนั้นดันมีรถมาจอดอยู่สองคันติดเครื่องบึ้มๆอยู่
เออก็เลย
เสด็จขึ้น
เออ
ครับก็เลยฟ้าวหนี้
อืม
นะครับไปแก้ไปแก้ความฝันอื่นที่จริงแล้วปู เพิ่นเอิ้นปู่เอ่อพันดอน
ดี
อ่าอยู่พันดอน
อื
อ่าปู่อยู่พันดอนต้องเว้าอยู่หั่นฝันอยู่หั่นเว้าอยู่หั่นเนาะครับเนาะ
ม อืม
คนสิพาเฮาเว้าไปเลยครับอยู่ที่ครับ ความฝันเฮาก็สิคล่องไปไหลไปเรื่อย
เอาแคปหน้าจอครับผมเนาะสำหรับตัวเลขอ่า
ๆครับผม ความฝันของพ่อไหวครับอยู่ที่ครับผม
เบื้องต้น อ่า
อืมอันนี้
ใครที่รอได้พี่น้องเด้อ
ครับความฝันก็คือความฝันนะครับเด้อ
อ่า
สิแม่นบ่แม่นอ่า
อืม
สิแม่นบ่แม่นก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลอีก
ครับผม
อ่าถ้าผู้ใดเชื่อก็จัดคันผู้ใดขัดก็ผ่านไป
อืม
นะครับเนาะอืม
ผู้ใดอยากเป็นเศรษฐีกับตัวนี้เท่านั้นแหละพี่น้อง
ครับผมอืม
เนาะ
ครับหนึ่งเก้าหนึ่งหรือหนึ่งสี่นี่แหละครับอีซี่ครับแล้วก็พระเพิ่นนั่งคุยกันอยู่สองคน
เออ ครับ
พอไว้นั่งอยู่อยู่กลางๆเพิ่น
อืม
สี่เพิ่นโอ้นี่ตัวนี่หลวงตามหาบัวด้วยนี่ปู่สันว่าเว้าอยู่ดอกกับอยู่ซี่ครับในความฝันเนาะครับเนาะ
ครับผม เฮงๆปังๆครับ
อ่าครับ